Crazy Rabbit Biker
สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เพื่อนๆอยู่กับช่อง Crazy Rabbit Biker นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมมีคอนเทนต์ดีๆจะมาฝากเพื่อนๆกันครับ เรามาดูซิว่าเจ้า All New เอ็ม ที ศูนย์ สาม เนี่ย กับคำว่าของมันต้องมี ต้องมีอะไรบ้าง เรามาชมกันนะครับ กับสิ่งแรกเลยที่เราจะขาดไม่ได้นะครับ นี่คือของมันต้องมีชิ้นแรกสำหรับเจ้า All New ของผมนะครับ นั่นคือเจ้าน็อต spool กับ stand ตั้งรถ ซึ่งได้ซื้อมาจากร้านโกบุ๊กสแตนซิ่งนะครับ เพื่อนๆลองไป search ดูได้นะครับ น้องเขาบริการดีมาก อันนี้คือของเล่นชิ้นแรกครับ และชิ้นต่อมาที่เราจะขาดไม่ได้เลยสำหรับสายออกทริปอย่างเราเรานั่นก็คือเจ้ากาดหม้อน้ำครับ ตัวนี้สั่งมาจากจีนครับ ราคา เจ็ดร้อย กว่าบาท ซึ่งผมถือว่าก็ใช้ได้ดีในระดับหนึ่งเลยทีเดียวครับ ชิ้นงานประกอบเข้าล็อกลงตัว เยี่ยมเลยครับ และเรามาดูชิ้นที่สามที่สายออกทริปก็ต้องห้ามพลาดเช่นกันครับ เพื่อนๆอาจจะเห็นแวบๆไปแล้ว นั่นก็คือขาจับโทรศัพท์มอเตอร์วูฟของแท้นะครับ ซึ่งผมติดตรงนี้ก็เพื่อความสะดวกกับการมองเห็นของผมนะครับ ส่วนเพื่อนๆอยากจะติดตรงไหน อันนั้นขึ้นอยู่กับวินิจฉัยของเพื่อนๆได้เลยนะครับ มาดูว่างานติดเขาก็ถือว่าการจับจุดมั่นคงยึดแน่น ดีไม่ใช่น้อยเลยทีเดียวครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับสำหรับเจ้า All New เอ็ม ที ศูนย์ สาม คันนี้ผมก็มีของเล่นของที่มันต้องมีก็เพียงแค่สามชิ้นนะครับ เดี๋ยวหากมีชิ้นไหนเพิ่มขึ้นมา เดี๋ยวเราจะมานำเสนอและบอกต่อเพื่อนๆอีกครั้งนะครับผม ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับ กับช่อง Crazy Rabbit Biker ขอบคุณมากๆนะครับ
เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆ ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับ